สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนบอลที่สวยตรงปกของแท้มาแล้วจ้า วันนี้ขอเคลียร์ตู้นี้หนะครับพี่พี่แน่นมากแน่นมากขออนุญาตเคลียร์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 ตู้นี้นี่คือแบบ ขึ้นเกยกันแน่นแล้วมาครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆอ่าค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับพี่สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเช้าเช้าจัดเลยพี่เสียงยังแหบๆอยู่เช้าจัด กาแฟยังไม่ถึงอ่ะเริ่มมาที่ต้นนี้ก่อนละกันครับผมเริ่มมาที่ต้นนี้ครับพี่ เพชรจอมทองเพชรจอมทองครับพี่นี่เลยจากสวยๆเพชรจอมทองกระถางเป็นไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอ่าทั้งหมดเลยนะพี่คลิปนี้นะทุกต้นเลยนะทุกต้นเลยเป็นไม้เป็นไม้กระถาง ห้าจุดห้า กระถางใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าเพชรจอมทองหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยๆเลยแล้วก็จะมีเพชรยอดปราสาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเช่นกันกัดสีสวยแล้วครับผมอ่ะอีกหนึ่งต้นครับผมเพชรยอดปราสาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน กัดสีสวยๆมาแล้วนะครับผมใบกลมด่างปลาครับเจ้าปลาแก้วเจ้าปอแก้วไม่ใช่เจ้าปลาแก้วโอ้ยด่างปลาครับเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่ หนึ่งร้อยบาทเจ้าปอแก้วและต้นนี้เจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันสวยๆใบกลมบล็อกเลยหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองด่างสวยๆเลยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันนี่เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งร้อยบาทและก็ เพชรพระนครหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่ขอราคาแบบเคลียร์เคลียร์นะพี่นะเคลียร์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 เพชรพระนครหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะแล้วก็มี ตรงนี้เป็นเทพชุมนุมครับผมเทพชุมนุมนี่เลยบอนด่างสวยๆครับพี่นี่เลยจะเทพชุมนุมหนึ่งร้อยบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จะเป็นไม้ด่างป้ายนะครับผมเป็นบอนด่างป้ายเนาะเทพชุมนุมแล้วก็มีรัตนสินนี่เลยครับพี่เขียวป้ายแดงตัดกันแจ่มๆรัตนสินใหญ่ครับผมหนึ่งร้อยบาทจ้ะรัตน สินใหญ่หนึ่งร้อยบาทและต้นนี้ราศีมีนครับพี่ราศีมีนขอหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวฮาฟครึ่งเลยใบใหม่ล่าสุดเปิดฮาฟครึ่งราศีมีน นี่เลยหนึ่งร้อยบาทครับผม ส่วนต้นนี้มงคลจักรวาลครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้สี่ร้อยบาทนะพี่หน้าสวยเลยหน้าส้มหน้าส้มสวยๆครับพี่ส้มอมชมพู มงคลจักรวาลสี่ร้อยบาทครับผมนี่เลย ต้นนี้เป็นอ่าชายชนผ่าแผงครับพี่ต้นนี้ชายชนผ่าแผงด่างนะครับผมเขาจะด่างขาวมาก่อนนะพี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเปิดออกอ่าเหลืองๆตอนโตด้วยนะครับผมนี่เลยเนาะชายชน แผงด่างครับผมต้นนี้ขอ หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทชายชนแผงด่างมาข้างหน้านี้มี ใบหอกสบายจันทร์ครับผมนี่เลยครับพี่สบายจันทร์ด่างสวยๆใบหอกด่างสองร้อยบาทครับผมสบายจันทร์ครับพี่สบายจันทร์นี่เลยจ้ะ สวยๆแล้วก็จะมีเจ้าขานนะครับเจ้าขานหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยครับพี่ เขียวเหลืองชมพูจ้ะเจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่ฟอร์มทรงสวยเลยต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วแล้วก็จะมีแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าเขียวตัดชมพู สวยๆเข้มๆหวานๆละมุนละมุนครับพี่แม่ฟ้าหลวงสามร้อยห้าสิบบาทมีต้นหนึ่งครับผม ตัวนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงสามร้อยห้าสิบบาทนี่จ้ะต้นที่สองเลย สวยๆครับผมนี่จ้ะ ส่วนต้นนี้ลิ้นมังกรไฟนะครับพี่นี่เลยครับผมด่างแดง ด่างดีดีเขียวตัดแดงครับพี่ดูหลอดใหม่ดูหลอดใหม่จึ้งๆเลยนี่เลย ขอพาราโลโลครับพี่อ่าลิ้นมังกรไฟต้นนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่อย่างสวยเลยลิ้นมังกรไฟสามร้อยห้าสิบบาท สวยแจ่มจัดต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะ เขียวป้ายแดงสวยๆเนาะแล้วก็มีมหาราชนะผมมหาราชครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซโตมหาราชหนึ่งร้อยบาทอันนี้ เหมือนจะมีมหาอ่าเหมือนจะมีเศรษฐีพันล้านปลูกติดมาด้วยนะครับพี่เนาะนี่เลย อ่ะ มหาราชหนึ่งร้อยครับผมหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มี มหาชัยครับพี่มหาชัยหนึ่งร้อยบาทเช่นกันมหาชัยร้อยเดียวจ้ะสวยๆครับผมอ่ะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่านะพี่หน้าหวานๆเลยชมพูแล้วก็มีความใบใหม่นะพี่อมแบบว่าทองทองเหลืองๆนิดหน่อยนะครับผมนี่เลยลูกไม้ ด่างป้ายนะผมต้นนี้สวยๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้ผ่านี่เลยจากด้านข้างครับผมหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วด่างสวยๆเลยครับผมต้นนี้ บังเกิดเก้าบังเกิดเก้าสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ป้ายสวยไปลึกใบตึงๆใบเบลเลอร์เลยใบเท่าสี่นิ้วผมเลยนะพี่กระถาง ห้าจุดห้า นะแต่ใบใหญ่มากใบใหญ่มากบังเกิดเก้าครับผมนี่ครับผมวางอยู่ด้วยกัน สวยๆครับพี่ตัวละสามร้อยห้าสิบนะครับผมบังเกิดเก้านี่เลยนี่ใบใหม่ล่าสุด ป้ายอย่างลึกอย่างแจ่มอย่างตึง ตอนนี้โชคร่ำซามหน้าแผงพาร์ทเทลนะครับพี่น่าจะยังมาไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับผมนี่เลย แต่ขอแบ่งในราคา สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่โชคร่ำซามหน้าแผงพาร์ทเทลนะครับผมต้นนี้สวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม ห้าจุดห้า นิ้วแล้วก็มีเทพพระสุธาตรงนี้สวยๆเทพพระสุธา นี่เลย เหลืองดีจัดครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับผมเทพพระสุธาสวยๆนะครับผม มาด้านนี้ก็จะมี มหาราชนะพี่มหาราชร้อยเดียวนี่เลยฟอร์มฟูลล้นห้าเลยนะพี่ลงอัพยกลงแปดได้เลยนะมหาราชหนึ่งร้อยบาทนี่เลยครับผม สวยๆเลยแล้วก็มีศิลาหุ้มทองนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่เลยศิลาหุ้มทองแผงด่างสวยตัวนี้ครับพี่สองร้อยบาทจ้ะศิลาหุ้มทอง สวยๆอ่า สองร้อยบาทอันนี้ บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์หลอดใหม่มาแล้วป้ายออกมาเช่นกันครับผมบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทครับผม บัวสวรรค์ใบกลมป้ายชมพูหลอดใหม่มาหลอดใหม่กับป้ายนะครับพี่หลอดใหม่มาป้ายบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทครับผมต้นนี้ ร้อยบาทแล้วก็มีดารานพรัตน์ครับผมไซส์นี้ฟอร์มนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะ หนึ่งร้อยบาทครับผมดารานพรัตน์ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวราศีมีนอันนี้เป็นราศีมีนหน้าแผงนะครับแต่ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากนี่เลย นี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้ราศี มีน นี่จ้ะผมให้ไปร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทราศีมีน ร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทราศีมีนแผงต้นนี้นะผมราศีมีนแผงเนาะ นิยามรักครับผม ไม้ป้ายชมพูเม็ดแจ่มๆเม็ดแดงไม้ใหม่นะพี่เป็นไม้ใหม่นะไม้ใหม่นิยามรักต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่สองร้อยบาทนิยามรักโอ้โหเสียงผมจะไปแต่เช้าเลยเหรอครับเนี่ย <laughs> อันนิยามรักสองร้อยครับผมนิยามรักสองร้อยก็จะมีชายชนเออชายชนชายชนชายชนหนึ่งร้อยใครหาแบบว่าแดงเยอะๆครับพี่ต้นนี้เลยจ้ะชายชนหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวชายชนแล้วก็จะมีอยู่ต้นในต้นหนึ่งนะครับผมนี่เลยจ้ะชายชนหนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่นี่เลยใครชอบแดงเยอะเอาแบบนี้ไปจ้ะพี่นี่เยอะพอไหมเยอะพอไหมเออป้ายแบบคือ ไม่เกรงใจกันเลยทีเดียวแดงคือแทบทั้งใบอ่ะต้นนี้มหาชัยครับพี่มหาชัยหนึ่งร้อยเนาะมหาชัยหนึ่งร้อยขออนุญาตโลโลนะพี่ตัวนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้มาเปิดเลยคือแน่นหมดแล้วคือแน่นหมดแล้ว อันนี้เพชรจอมทองครับพี่เพชรจอมทองหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่เลย สวยๆเนาะ เพชรจอมทอง อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับพี่ ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรนี่เลยครับผมปราสาทเพชรป้ายหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับผมโลโลกันไปครับผมปราสาทเพชรหนึ่งร้อยหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่พี่หลอดมามาแล้วแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงเจ๋เลยหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยครับผมส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่าชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนเป็นไม้ของทางสวนนะครับผมสองร้อยบาทครับพี่ สวยๆนี่เลยสีสว่างนี่เลยอ่ะผมเทียบไปดูให้ให้ดูความสว่างของสีใบต้นเขียวเหลืองเลมอนกับไม้ไม้ต้นอื่นเนาะสวยๆเลยนี่จ้ะ สองร้อยบาทครับผมเขียวเหลืองเลมอนสวยๆครับผมและมหาชัย หนึ่งร้อยบาทครับพี่ฟอร์มสวย ห้าจุดห้า ล้นล้นมหาชัยต้นนี้บอนกาบชื่อว่าอุดรรัศมีนะครับพี่อุดรรัศมีเนาะหนึ่งร้อยบาทจ้ะราศีมีนมีต้นเด้อราศีมีนหน้าแผงครับพี่เนาะต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันราศีมีนแผงหนึ่งร้อยบาทครับผมนี่เลยด่างขาว แล้วเลือดชมพูใบนี้จะออกเหลืองๆหน่อยนะพี่เนาะนี่เลยออกอมเหลืองอมทองมาแล้วเปิดมาแล้วหนึ่งร้อยบาทราศีมีนแผงชายชน ชายชนเจอตัวนี้หนึ่งต้นครับพี่เป็นต้นที่สามแล้วกันชายชนนี่เลยแดงๆครับพี่ไปอย่าจัดโอ้ยหลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่ ชายชนหนึ่งร้อยครับผมแดงปัดเลย ทางหน้านี้มีมณีเจ็ดแสงครับพี่บอนด่างไม้ของทางสวนเช่นกันครับพี่มีเพชรเจ็ดสีแล้วต้องมีมณีเจ็ดแสงสวยๆหลอดใหม่มาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณี เจ็ดแสงต้นนี้ครับผมสวยๆ อันนี้ รุ่งเรืองอ่ะเนี่ยเบิ่มๆเลยครับพี่เหมือนมีหน่อมาด้วยตัวนี้แต่คือต้นใหญ่ ต้นใหญ่เขาเขาหลุดด่างนะพี่เนาะแต่ว่ามีตรงเนี้ยหน่อน่ะด่างมารุ่งเรืองใหญ่ นี่เลยไว้ก่อนแล้วกันเนาะไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้ครับพี่ไว้ก่อนไว้ก่อน มีเจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วต้นใหญ่หน้าหวานต้นใหญ่ต้นนี้ผมขอร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ต้นนี้เจ้าปอแก้วนี่เลยจ้ะ ด่างปลาคาร์ฟหน้าหวานสวยๆใบกลมบล็อกเลยนี่เลยไซส์โตนะนี่เลยด้านข้างครับผมต้นนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าปอแก้วใหญ่ เจ้าปอแก้วใหญ่ แล้วก็มีปราสาทเพชรอีกหนึ่งต้นนะพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรร้อยเดียว ร้อยเดียวแบ่งๆกันไปแล้วก็มีอ่าต้นนี้ศิลาเดี๋ยวผมช่วยไปตรงกลางก่อนนี่ศิลาหุ้มทอง หน้าเหลืองทองสวยครับพี่นี่เลยสว่างมากสว่างจ้ากันเลยทีเดียวเชียวศิลาหุ้มทอง ต้นนี้สองร้อยบาทแล้วกันครับพี่สองร้อยบาทเหมือนขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งมาอันศิลาหุ้มทองต้นที่สองครับพี่สองร้อยบาท ต้นที่สองนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่ สวยจัดต้นนี้ เหลืองทองอ่ะ ทับทิมทองครับพี่ใหญ่เบิ่มเบิ่มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มสวยสวยทับทิมทองหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ร้อยเดียวร้อยเดียวทับทิมทองใหญ่ครับพี่หนึ่งร้อยบาท ทับทิมทองมหาชัย เจออีกแล้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่ห้าจุดห้าล้นล้นไปอุ้มลงแปดเอาเด้อมหาชัยนี่เลยหน้า สวยๆครับพี่หน้าสวยๆมหาชัยหนึ่งร้อยบาท บัวสวรรค์บัวสวรรค์ร้อยเดียวครับพี่นี่เลยไปเยอะให้ตัวนี้ไปเลยบัวสวรรค์รอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทบัวสวรรค์ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวอ่า ศิลาหุ้มทองเจอหน้าหวานอันนี้มีความติดชมพูนะพี่ขาวชมพูศิลาหุ้มทอง สองร้อยบาทต้นที่สามแล้วกันครับผมศิลาหุ้มทองสวยๆนี่จ้ะ แล้วก็มีเมืองนครชุมนะครับผมนี่เลยหน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครเมืองนครชุมหนึ่งร้อยครับพี่เมืองนครชุมหนึ่งร้อยเจอบัวสวรรค์อีกหนึ่งต้นสวยๆตรงนี้บัวสวรรค์อ่ะหนึ่งร้อย เช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยเช่นกันแล้วก็มีโวเคโนต้นนี้สวยเข้มดุดันครับพี่โวเคโนต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลอดใหม่สุดยอดไปเลย นี่เลยหลอดใหม่ด่างนะครับพี่หลอดใหม่ด่างออกมาเลยนี่เลยลายสวยๆครับผมลายวากิวลายวากิวเออร้อยห้าสิบแล้วก็มีสาวนครสวยๆตรงนี้ครับผม สุดท้ายนี่จากสาวนคร ชัยศรีครับพี่ต้นนี้ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สาวนครชัยศรีหน้าหวานๆเลยต้นนี้สวยๆ อ่าสนใจต้นไหนกินกลางครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่เดี๋ยวผมไปเดินดูตู้อื่นก่อนว่าจะมีตู้ไหนพอเราได้เพราะว่าตอนนี้ต้องการปลูกลูกน้อยเยอะมากครับพี่ต้องการใช้ตู้แล้วตอนนี้ต้องการใช้ตู้ตู้เต็มตู้เต็มอะไรสำหรับวันนี้ก็อ่าสนใจโทร add ไลน์นะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์ด้านล่างนี้เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ